สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราชินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE นะคะสำหรับวันนี้ค่ะกลับมาพบเจอกันกับอีกหนึ่ง episode ฝนจะนำทุกท่านไปย้อนคดีของนักฟุตบอลคนหนึ่งค่ะที่เขานั้นลงเตะรับใช้ทีมชาติแต่เมื่อผลบอลนั้นมันไม่เป็นไปตามที่แฟนบอลคาดหวังเอาไว้ทำให้เรื่องราวโศกนาฏกรรมนี้เลยเกิดขึ้นย้อนกลับไปนะคะเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้อยู่ที่ประเทศโคลอมเบียค่ะเป็นประเทศหนึ่งที่เรียกได้ว่าคลั่งไคล้กีฬาฟุตบอลอันดับต้นๆของโลกในแมตช์ฟุตบอลโลกปีหนึ่งนะคะประเทศโคลอมเบียเนี่ยเขาพ่ายแพ้ให้กับประเทศอังกฤษซึ่งเป็นการยิงจุดโทษไม่เข้าปรากฏว่ากระแสบางส่วนในประเทศโคลอมเบียก็โจมตีนักเตะที่ยิงจุดโทษพลาดนะคะอย่างรุนแรงจนถึงขั้นบางคนก็ถูกขู่ฆ่าก็มีแต่เคราะห์ดีที่ไม่ได้มีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นแต่เรื่องราวของผลฟุตบอลที่ไม่ได้เป็นไปตามใจของแฟนบอลเนี่ยมันก็ไม่ใช่คำขู่ขำๆเพียงอย่างเดียวค่ะเพราะที่ประเทศโคลอมเบียนะคะเคยมีนักเตะท่านหนึ่งที่ถูกลอบสังหารมาแล้วซึ่งนักเตะท่านนี้มีชื่อว่าอันเดส เอสโคบา เอสโคบานั้นเป็นกองหลังตัวกลางหรือเซนเตอร์ในทีมชาติโคลอมเบียในศึกฟุตบอลโลกปี 1994 เรียกได้ว่าตลอดชีวิตการค้าแข้งของเอสโคบานั้นเขาเป็นนักเตะที่ใจบุญคนหนึ่งเขาพยายามสร้างภาพพจน์ของประเทศโคลอมเบียให้ดีขึ้นมาโดยตลอดตัวเขาเองก็ได้รับสมญานามว่าเป็นสุภาพบุรุษแห่งฟุตบอลในอาชีพนักเตะของเอสโคบานั้นกำลังไปได้ดีค่ะเขากำลังจะย้ายไปเล่นที่เอซีมิลานทีมชั้นนำในลีกระดับโลกอย่างกัสโซเซเรียนะคะโดยเป็นของอิตาลีในเกมแรกของโคลอมเบียนั้นในการแข่งขันระดับโลกตอนนั้นนะคะแมตช์แรกเนี่ยเขาแพ้ต่อโรมาเนียไป 1-3 นะคะแต่ก็ยังถือว่าเขานั้นมีโอกาสเข้ารอบค่ะเพราะว่ายังเหลืออีก2นัดส่วนนัดที่2โคลอมเบียต้องเจอกับเจ้าภาพอย่างสหรัฐอเมริกาถ้าโคลอมเบียชนะจะมีโอกาสสูงมากที่โคลอมเบียจะเข้าสู่รอบถัดไปตั้งแต่เริ่มเปิดสนามโคลอมเบียบุกอย่างพายุหมุนค่ะโคลอมเบียพยายามจะเอาลูกแรกให้ได้เร็วที่สุดแต่แล้วค่ะจังหวะสวนกลับของจอห์นฮาร์กนั้นเขาคอสบอลเข้าไปตรงกลางเพื่อที่จะให้บอลแอนนี่สจวตนะคะแต่บอลกลับไปโดนเอสโคบาแล้วมันกลับเข้าประตูตัวเองหลังจากนั้นโคลอมเบียก็เสียอีก1ประตู ทำให้สหรัฐอเมริกาเฉือนชนะไปที่ 2-1 ผลที่ตามมาก็คือโคลอมเบียแพ้ 2 นัดติดกันตกรอบแรกในการแข่งขันฟุตบอลโลกในที่สุด หลังจากที่โคลอมเบียตกรอบแรกแล้วเอสโคบาก็ได้เดินทางกลับไปประเทศของเขา 5 วันต่อมาเขากับเพื่อนเดินทางไปที่ไนท์คลับแห่งหนึ่งเพื่อดื่มเหล้าสังสรรค์แต่เขาดื่มไปจนถึงตี 3ของวันใหม่ หลังจากนั้นเอสโคบาก็เดินไปที่จอดรถที่เขาได้จอดทิ้งไว้แล้วก็เข้าไปนั่งในรถยนต์ จู่ๆมีชายแปลกหน้า3คนเดินเข้ามาที่รถของเขาแล้วก็มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นไม่มีใครทราบว่าเขาถกเถียงอะไรกันชาย2คนถือปืนพกประจำตัวออกมาหนึ่งในนั้นยิงไปที่เอสโคบาจำนวน6นัดด้วยกันโดยขณะที่เขายิงเขาตะโกนคำว่าโกลทุกนัดที่เขาลั่นไกใส่เอสโคบาหลังจากนั้นฆาตกรก็หนีไปทันทีพวกเขาทิ้งเอสโคบานอนจมกองเลือดอยู่อย่างนั้นเอสโคบาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขากลับมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนั่นเองซึ่งตอนนั้นเขามีอายุเพียง 27 ปีเท่านั้นงานศพของเอสโคบาถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่โดยมีผู้เข้าร่วมงานร่วมๆกว่า 120,000 คนปัจจุบันชาวโคลัมเบียก็ยังคงยกย่องเอสโคบาบางครั้งกองเชียร์ก็จะนำรูปของเอสโคบาไปเชียร์เวลาที่ทีมชาติของตัวเองแข่งขันการสูญเสียเอสโคบานั้นถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญค่ะเพราะเอสโคบาเป็นนักเตะชั้นนำที่มีอนาคตของประเทศเขากำลังจะย้ายไปเล่นในยุโรปและกำลังจะแต่งงานกับคู่หมั้นของเขาซึ่งหมั้นกันมานานกว่า5ปีแล้วสุดท้ายแล้วเรื่องราวโศกนาฏกรรมนี้ฆาตกรก็ถูกจับในเวลาต่อมาตำรวจเชื่อว่าฆาตกรนั้นเป็นบอดี้การ์ดของนักธุรกิจค้ายารายใหญ่และก็คาดเดาได้ว่านักธุรกิจรายนี้น่าจะแพ้พนันฟุตบอลจำนวนมหาศาลจนถึงขั้นเกิดความแค้นและก็ตามมาเก็บเอสโคบาแต่สุดท้ายแล้วตำรวจไม่มีหลักฐานที่จะสาวไปถึงนักธุรกิจรายดังกล่าวจึงทำได้แค่จับมือสังหารมาลงโทษเท่านั้นฆาตกรถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 43 ปีแต่เขากลับได้รับการลดหย่อนโทษให้เหลือเพียงแค่ 11 ปีเพราะเขาประพฤติตัวดีอยู่ในคุกเรื่องราวของเอสโคบานั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจค่ะจริงๆแล้วนักเตะทุกคนที่ลงเตะให้ทีมชาติของตนเองฝนเชื่อว่าเขาผ่านการฝึกฝนฝึกซ้อมมาอย่างหนักเพื่อจะรอแข่งขันในระดับทีมชาติแต่ว่าในเมื่อผลฟุตบอลมันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ค่ะการกีฬาสุดท้ายแล้วมันต้องมีแพ้แล้วก็มีชนะอย่างไรก็ตามค่ะลูกฟุตบอล กลมๆนะคะเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้เชียร์กีฬาก็เชียร์ให้เป็นสีสันสนุกสนานค่ะอย่าไปข้องเกี่ยวกับการพนันเลยเพราะว่าเราก็เห็นอยู่หลายต่อหลายครั้งนะคะที่คนเสียพนันเนี่ยบางครั้งก็หมดเนื้อหมดตัวบางคนหาทางออกไม่ได้ก็โดนเก็บบ้างก็มีโดนยิงเสียชีวิตบ้างก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเชียร์กีฬาเชียร์ทีมที่รักที่ชอบได้แต่ว่าห่างไกลจากการพนันดีที่สุดค่ะอันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันกับ10นาทีคดีดังในวันนี้นะคะอย่างไรก็ตามผ่านมารับฟังแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ไม่พลาดรายการดีๆของทาง Channel ของเราด้วยนะคะและก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตสำหรับวันนี้ค่ะฝนวราศินีสิงห์สุวรรณคงต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ